สวัสดีค่ะ นานาค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจมาดูแลตัวเองแล้วก็ควบคุมอาหาร ก่อนหน้านี้ไปหาคุณหมอค่ะ ก็ไปเช็คสภาพร่างกายไปตรวจวัดไขมัน คือไขมันสูงมาก คุณหมอบอกว่าไขมันสูง 225 คุณต้องดูแลตัวเองแล้วนะ ต้องควบคุมอาหาร ก่อนหน้านี้นะคะ ไขมันจะขึ้นตรงท้ายทอย หมอบอกว่าความยาวของก้อนไขมันก้อนนี้อยู่ที่ 6 เซน ก็ 6 เซนก็ประมาณลูกส้มผลกลางๆค่ะ นาก็ได้เข้าผ่าตัดที่โรงพยาบาลกลางวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมา ให้ดูข้างหลังผมกำลังยาวค่ะผ่าตัดตรงนี้ค่ะ ก็ประมาณ 20 เข็มได้หมอบอกว่า ถ้าไม่ดูแลตัวเอง กับไม่ควบคุมอาหารมีสิทธิ์ขึ้นที่เดิม ก้อนไขมันมีสิทธิ์ขึ้นที่เดิมได้ค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาดูแลแล้วก็ควบคุมอาหารลดไขมัน ได้มาเจอเลกาซี่ที่คุณพัฒน์ชวนเข้ามาค่ะ ก็คือได้ลองใช้ FB ตัวนี้นะคะ แล้วก็กาแฟเซเว่นเลกาคือควบคุมน้ำหนัก แล้วก็ไขมันลดลงเยอะค่ะ แล้วก็น้ำหนักก็จาก 58 ตอนนี้เหลือ 46 คือประทับใจสินค้าของเลกาซี่สองอย่างนี้ค่ะ คือตอนนี้สุขภาพก็ดีขึ้นแข็งแรงขึ้นไขมันลด แค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะ